วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับเจ้ารถหรูจากแบรนด์ Honda คันนี้กับตัว Honda Accord 2.0 EL รถปี 2016 ค่ะ สภาพสวยๆเลยค่ะ เปิดตัวมา 1,445,000 บาท วันนี้ใครสนใจรับรองว่าราคาสุดว้าวอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ กับโฉม G9 ค่ะ ใครที่ชอบบอกว่าดีไซน์นะคะ ดูแบบเรียบหรูดูดีนะคะ ดูภูมิฐานแนะนำเป็นตัว G9 กับรุ่นนี้เลยนะคะ กับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีค่ะ ไฟหน้าเป็นตัว LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED นะคะ แต่ว่าความพิเศษยังไม่ได้อยู่แค่เพียงด้านหน้า เดี๋ยวเกศจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับออปชันและความกว้างขวางภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ขยับไปดูด้านในกับตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านในเป็นโทนสีดำมีการตกแต่งเป็นลายไม้นะคะ สีน้ำตาลและตรงกลางเป็นสีดำเงา piano black ค่ะ เบาะที่ได้เป็นทรงใหญ่นะคะ นั่งสบายมากๆเลยได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ฝั่งทางด้านคนขับสามารถที่จะเมมจดจำการนั่งได้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้ มีกับตัว Cruise Control ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ เป็นหน้าจอ 2 หน้าจอทำงานควบคู่กัน ด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลการขับขี่ ด้านล่างก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ตัวแอร์จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ แสดงผลผ่านตัวด้านล่างตรงนี้ แล้วก็จอด้านบนแบบนี้เลยค่ะ ปรับอุณหภูมิความแรงทิศทางได้เลย มีช่องเสียบ USB ค่ะ เสียบตัวสมาร์ทโฟนเข้ากับตัวเครื่องเล่นได้นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ 5 สปีด มีปุ่มควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังที่วางแก้วที่วางของค่ะ ถือได้ว่านะคะสภาพภายในออปชันให้มาครบเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังพื้นที่กว้างค่ะนั่งสบายเนาะ เพราะว่าเป็นกลุ่มรถ D segment หรือบางคนจะเรียกว่ารถหรูรถผู้บริหารก็ได้นะคะ ตัวเบาะสภาพสวยงามนะคะ แล้วก็มีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วยมีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมค่ะสำหรับตัวเบาะตรงกลางดึงมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ และนอกจากจะมีม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ด้านข้างซ้ายขวาเขาก็มีม่านบังแดดให้เช่นเดียวกันค่ะ และความพิเศษยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ ลืมบอกไปว่าเจ้าคันนี้ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ Honda Lane Watch นะคะ สามารถกดไฟกั้นไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าตีไฟเลี้ยวซ้าย ก็จะโชว์ให้เวลาที่คุณต้องการเลี้ยวหรือว่าเปลี่ยนเลนต่างๆ และอีกหนึ่งความพิเศษก็คือตัวกุญแจรีโมทอัจฉริยะค่ะ ที่คุณสามารถสตาร์ทรถผ่านตัวกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ เมื่อคุณจอดรถตากแดดไว้นะคะ บางทีขึ้นรถเลยอากาศก็ร้อนนะคะ นั่งไปก็อาจจะแบบว่าเอ้ย จี้ได้อะไรแบบนี้นะคะ สำหรับตัวนี้คุณก็คือสามารถที่จะสตาร์ทรถโดยกดปุ่มล็อกรถไว้ แล้วก็กดปุ่มโฮค้างไว้ไฟหน้ากระพริบ1ครั้ง รถก็จะสตาร์ทติดเองโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เมื่อคุณต้องการที่จะดับเครื่องนะคะ ก็กดปุ่มโฮค้างไว้ รถก็จะดับเอง แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษก็คือสามารถที่จะนะคะเปิดกระจกทั้ง 4 บานโดยกดปุ่มปลดล็อกค้างไว้นั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือความพิเศษกับเจ้าคันนี้นะคะ ใครสนใจเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะใครที่สนใจค่ะที่โตโต้คาร์ของเราจัดให้ในราคา 519,000 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็เลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือน นอกจากนี้มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง 4 ปีเลยค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจโทรได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ แล้วก็เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา อยากให้คุณมาชมตัวรถจริงนะคะ มาลองนั่งมาลองขับดูก่อนได้นะคะ เพราะว่าเรายังมีรถให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นหลากหลายคัน อย่างตัว แอคคอร์ด ก็จะมีทั้งตัว G9 และ G10 นะคะ มาเลือกตามการใช้งานและตามความชอบของคุณได้เลยค่ะ รวมไปถึงกับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าราคาสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ หายจากป้ายแดงไปถึง 900,000 บาทนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ